สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำโซดากับนมเปรี้ยวกันนะคะ ว่ากินแล้วจะได้ผลไหมแต่สูตรนี้คือกินตอนเช้า ตื่นมาตอนท้องว่างนะคะ มันจะทำให้เราช่วยระบบการขับถ่ายของเราได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใส่ปริมาณอะไรยังไงนะคะ อันนี้คือแก้วที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราก็จะเท นมเปรี้ยวลงไป นะคะตามมาด้วยโซดา โอเค นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวเราก็จะมากินกัน จริงๆแล้วสูตรนี้นะคะถ้าเรากินได้ทุกวันมันก็จะดีต่อสุขภาพเพราะว่าโซดา ก็จะช่วยในการดูแลสุขภาพเราอยู่แล้วนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวก็ช่วยในการระบบการขับถ่ายนะคะสองอย่างมาผสมมาเจอกันก็จะช่วยระบบการขับถ่ายเป็นอย่างดี โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงก็เรามาดูผลกันว่า มันจะได้ผลยังไง